เรามาดูกันมาชมกันนะ
เป็นเรื่องอะไรเอ่ย
ว่า
มีเรื่องนะฮะที่ต้องเคลียร์กับกัปตันดัมซิ่งนะฮะ
เราจะเข้าข้างใครนะ ว่าใครผิดใครถูกนะ
ครับผม
ผิดใครถูกก็คือเนาะ
ระหว่างพี่เสือกับกัปตันดักชีพนะคะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะกัปตันอะไรนะ
กับ กัปตันว่าไปแม่น้องมาต่อยก็ว่าไปเนาะ
ฮะ มีเรื่องอะไรที่จะเคลียร์กันเร็วๆ
มีเรื่องอะไรอ่ะมาเคลียร์มาคุยกันให้ชัดเจน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์กันมีอะไรไม่เข้าใจกัน
อธิบาย
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่พี่เสือกลับบ้านเนาะ
อธิบายกันเนาะ โอ
ครับ
นะครั้บกลับไปขอสาวที่บ้านนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปเอารถ
นี่โหดนะบริษัทมาต่อยชาแนล
ครับผม
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้มันเอาแล้วพี่เสือนับวันแล้ว
ที่ 19
วันนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้นับวันแล้วดูสิ
19
19
วันนี้ 19นะฮะ
19 ข้าวสองก็เงินออก
อีก 3-4 วันเงิน YouTube ออกนะฮะกัปตันห้าม late นะครับผม
มีเป็ดโอ้แล้วกัปตัน
ครับผม
ห้าม late นะฮะ
ห้ามเลท
นี่ฮะคิด
ห้ามเลยเนาะ
ถ้า late ก็ต้องมีดอกเบี้ยนะฮะ
ดูนะ 200ยังต้องเซ็นนะพี่น้องนะคิดดูเลย
เอาพี่กัปตันเขา
ถ้านานไป
ครับ
บอกว่ามีดอกนะถ้ามัน
ก็ต้องมีดอก
อ๋อมีดอกด้วยเหรอ
เกินพี่เสือคิดดอกไหม
คิ
เท่าไหร่อ่ะร้อยเท่าไหร่
ด ก็
ไม่ออกสื่อ
ไม่ออกสื่อดีกว่า
เดี๋ยวจะทักไปบอกนะฮะ
คุยกันหลังไม่เนาะ
คุยกันหลังไมค์นะครับ
เขาจะไม่คิดดอก
มีอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวต้องจัดให้หลายดอกแล้ว
ไงพอพี่บอกว่ามี
อ๋อ
มีอะไรกัน
เมื่อไหร่ค่อยให้เขาเลยคิดดอก
กัปตันเพิ่งนึกออกว่ายังไม่ได้แบ่งส่วนแบ่งปลูกข้าวปลูกผัก2 ล้านมาให้พี่เสือ
รางวัลสมน้ำหน้าคุณ
อ๋อส่วนแบ่ง
เห็นขี้
ค่า
นี่เอง
วัวมาจอดตรงนี้เมื่อกี้ไง
ปลูกผัก เขานึกออกตอนไม่ดักอีก
เอาปุ๋ยมา
ขนปุ๋ยมานี่เองเขาเพิ่งนึกออกนะฮะ
อ๋อ
นี่นะที่มาของ
อันนี้ไม่ ได้แกล้งลืมนะ
มันได้แค่ลืม <laughs> ไม่อยากจำ
ไม่ค่อยอยากจำ ไม่ค่อยอยากจำ
ถ้าไม่พูดนะคนอื่นเขาก็ไม่รู้
ไม่อยากจำเพราะว่าต้อง
โอ้ย
นะเขาลืมไปหมด
ได้แบ่งเนาะ
โอ้ย
แล้วไง
ใช่
เนาะ
พี่เสือก็ไม่คิดถึงหรอกไงเนี่ยพี่เสือไม่รู้
อันนี้พี่เสือลืมหรือยัง
ลืม
ด้วยซ้ำ
ลืมแล้วเหรอ
แล้ว
โอเคถ้างั้นลืมต่อไป
ลืมต่อไปโอ้
หรือว่าพี่เสือยังคิดว่าเขายังไม่ได้จ่าย
ไม่ก็ลืมไปแล้วไง
อ๋อลืมไปเลย
เพราะเงินมันเยอะมากไง
อ๋อ
ลืม
ได้คนเท่าไหร่คะ
2 ล้าน
2 ล้านโอ้ยสุดยอด
ฮะ
แล้วแม่ดากับแม่ถินแบ่งกันหรือยัง
เดี๋ยวสักครู่ค่ะสักครู่เดี๋ยว
แบ่งเรียบร้อยตั้งแต่วันแรก
แล้วแบ่ง รับปุ๊บแบ่งปั๊บ
ค่ะ
อ๋อรับปุ๊บแบ่งปั๊บ
เดี๋ยวกำลังจะไปปลูกใหม่อีกค่ะ
ยังอยู่ด้วยกันนะก็เลยแบ่งเลยไม่ลืม
กันนะ แล้วก็พี่เสือนะคะว่า
โอ้ยนี่ฮะสนุกสนานกันไปนะครับผมนะครับ
เงินที่โอน จะมาเคลียร์ประเด็นกันในวันนี้ให้มันจบสิ้นนะคะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับนะ
สิ้นกันแล้วเนาะ
อย่าลืมดูคลิปให้กับเสือพาไปด้วยนะครับผมนะฮะจะได้มีรายได้นะทุก
มีอะไรเพิ่มเติมก็
คิดว่ามีอะไรกันเนาะตั้งนานเนาะเสือก็มาตั้งนานแล้วเนาะ
คนนะครับ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้
มันก็ลืมไงต่างคนต่างลืม
ค่ะต่างคนก็ต่างลืมเนาะเพราะว่า
ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า
ขอเกือบ
<coughs> ไปสาย
ไปเฮ็ดไฟไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟอีก
ใจเย็นครับใจเย็น
ไป
ที่ไหน
ใจเย็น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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไปต่อเลย ถ่ายเลยถ่ายเลย อย่าเพิ่งคุยกับพี่
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไป
เอ้าเขาซ่อมไฟไปดู เขาซ่อมไฟไปดู ไหนเขาซ่อมตรงไหน
อันนั้นรู้นะแม่
ไฟที่มีการรั่วเมื่อคืนนี้นะฮะ
เวลาลมพัดไม่รู้ มันหอยต้องเล่นไอ้ต้นแก้ปัญหาเธอฟัง มาต่อยมาต่อย
อ่า
เอ้ย
ตัวที่เป็นมันช็อตอยู่นู้นไม่ใช่ป่ะ
เอาเครื่องดื่มมาให้พี่เขาหน่อยเนี่ย
เครื่องดื่มมาให้ทีมช่างหน่อยเร็ว
สปอนเซอร์มา3 ขวด
FC เครื่องนี้พี่เสือลงไลฟ์ก่อนนะ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะเครื่องรอแล้วด้วยนะเครื่องนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับกระโดดไปที่ EP 6นะฮะ
สปอนเซอร์มา3 ขวด
เครื่องนี้ขอลงไลฟ์ก่อนฮะกระโดดไปที่ EP 6 เด้อนะครับ
ให้ทีม
ไปอยู่ด้วยกันต่อที่ EP 6นะครับเพราะว่าอันนี้ เครื่องรอแล้วนะเราขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณแอดมินทุกท่านที่ช่วยดูแลช่องนะครับ
ของเอ้ยนะสายนี้นะ 15 แอมป์
เขากำลังซ่อมไฟนะที่มีการรั่วเมื่อคืนนี้นะผมนะ
ต้องใส่เสาบอกไม่ต้องพ่วงกับต้นใน ยางบอก แล้วเอ้ยจะเอาเสาจากไหนสะ
อืม
ใช่มัน
อ๋อใช่ใช่มันก็ไปตามลมเนาะ อืม
แล้วอีกสายนึงอ่ะพี่จอนทำให้แล้ว มันในไฟแล้วมันสังกะสีมันบาดเนาะ
ครับผม
สังกะสีมันบาดแล้วก็มันไฟมันดูดวันนั้นน่ะ
ครับผม
พี่จับสังกะสีไฟมันดูดเลยให้พี่จอนมาทำให้ เกี่ยวอะไรกับเขาเอาเบนกินเลย
อ้าวรู้จักกันอีก
เอารู้เด็กน้อยที่บ้าน
อ้าวเด็กแถวบ้าน
อาการเบื้องต้นมันเป็นยังไงครับแม่
ก็พี่คนนั้นเขาแก้ปัญหาให้แล้วแหละตรงนั้นอ่ะไฟมันดูดพอไปจับสังกะสีมันรู้เลยว่ามันตืด
ไฟรั่วมันจืดๆเลย
มัน จืดเลยอ่ะ
อ่า
มันลงกาวตรงไหนครับมันรั่วตรงไหนครับ
รั่วตรงนั้นน่ะเห็นไหมน่ะตรงสังกะสีทางเข้าบ้านเข้า
อ๋อ
มีท่อ
ที่มีท่อสีฟ้า
ก็เลยเอาท่อมารองไว้ก่อน
อ๋อนู่นนะฮะมันเลยทำให้ไฟรั่วนะฮะมันสัมผัสสังกะสีนะครับ
พี่เขาก็เลยทำให้แบบนั้น จะได้สังกะสีไม่บาด แล้วตอนโน้นบ้านพี่หนูนาก็บาดเหมือนกันสายเนี้ย
อ่า
อ๋อเพราะมันโดนขอบสังกะสีพอดีเนาะ
อันนี้ก็อันตรายนะฮะ เพราะว่าพ่วงไว้กับต้นยางครับ
มันก็โดนบาดเหมือนกัน แล้วพอเรามาจับอันนี้
ลมพัดที ก็ไป
ก็
มันก็
ที
ดูดเลย
ดูดเหมือนกัน
อืม
ก็เลยให้ช่างไฟเข้ามาแก้ไข
โอ้หลายจุดเลยวันนี้นะฮะ การไฟฟ้ามาแล้วนะทุกท่านนะการไฟฟ้ามาแล้วนะ
ก็ การไฟฟ้ามาเอง
ขนาดซักผ้าเมื่อวานเอาเหรียญหยอด
ครับผม
มันยังดูดมือเหรียญ
จริงเหรอ
บางครั้งมันดูดนะไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหน
จริงเหรอ อ๋อ
แต่อันนี้
ต้องใส่ใบเข้าไป
นะคือที่รู้เร็วก็คือไอเดียไปจับไม้แขวนผ้า
ใบอะไรมันไม่มีให้ใส่ใบ
อืม
ไม้แขวนผ้ามัน ไปโดนสังกะสีไปโดนฝาบ้านเรียกแม่เหมือนมีอะไรดูดมันบอกงี้
อืม อ่าอ่าอ๋อ
ก็เลยพากันวิ่งออกจากบ้านหมดเลย แล้วก็โทรหาพี่ที่ไอเป็นช่างไฟการไฟฟ้าให้เข้ามาดูให้ทันที
<laughs> ครับ ครับ
แกบอกว่าถ้าเป็นเรื่องไฟฟ้าถ้าพี่ไปเข้ากะกลางคืนก็ให้โทรหาแล้วพี่ก็จะออกมาทั้งกลางคืนเลย
ครับ
ครับ
อย่าทิ้งให้มันหลายชั่วโมงเพราะว่า
โอเป็นเรื่องเร่งด่วนเนาะ
อืม
มันเป็นเรื่องเร่งด่วนมันอันตราย
อันตราย
ครับ
แกก็มาดูให้แล้วก็ทำให้วันนั้นก็ใช้ได้เลยทันที
อืม อืม
แล้วก็บอกแกว่าอยากแก้ปัญหาตรงนี้ให้แกทำให้ตรงนี้เพราะว่าต้นยางมันโยกเนาะ
อืม
มันก็หลุดออกมา
ถ้าก็ต้องใส่เสาครับเอาเสาวางนี้ตัวหนึ่ง่
ใช
ย้ายออกมาใส่เสาไว้
ถ้าไม่ใส่เสามันก็โยกอีกเนาะ
ว่ายางมันโอนเอ็นไปโอนเอ็นมาใช่ครับ ก็มีเสาตรงเนี้ยอันนึงพอมันข้ามมานะ
พี่เขาก็เลยแก้ปัญหาให้ตรงนี้
ตรงนู้นแล้วก็ใส่เสาใหม่ตรงนี้ ปุ๊บ ก็ย้ายมันมาติด เพราะตอนนี้มันยึดติดกับต้นยางนะเวลาลมพัดมันก็วนเอ็นไปวนเอ็นมามันก็บางทีก็ไปถูกับสังกะสีนะครับ
ไปเราไปดูน้องๆเขา
ไปดูการซ่อมไฟต่อนะทุกท่านนะครับ จากที่เกิดเหตุการณ์ไฟรั่วนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ
ของพี่จินนี่รั่วเยอะไหม
ไฟไหนพี่ ไฟมันลงตรงต้นยางนี่
นู่นข้างบนนู่นนะ
ตรงไหนนะ
ตรงข้างบนนู่นจ้าข้างบนนู่นข้างบนสูงๆนู่นจ้าข้างบนสูง
แล้วมันรั่วลงมายังไงพี่ฮันนี่
โอ้มันเป็นรอยไหม้เลย
สูงไงสูงขนาดไหนล่ะ
สูงขนาดมองไม่เห็น
สูงขนาดมองไม่เห็น
ใบไม้จนเหี่ยวอ่ะ
แม่ขนาดใบไม้เหี่ยวกิ่งไม้มันก็ยังตายเลยนะ
รอยไหม้ของใบไม้
ใช่ ในรอยไหม้เลยนะ
เวลาลมพัดมามันโดนไฟไง
ใช่
โดนสายไฟไงมันก็จะแพรบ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 
ระวังกันนะครับระวังกันนะครับ
ระวังนะคะ
คือสายมันไม่มีหนังหุ้มมันไม่มีพลาสติกหุ้มเลย
ไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
อ๋อ
เวลาลมพัดใบยางมาโดนมันก็จะไฟ
ก็ไหม้เลย
อ๋อมันก็แป๊บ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 
แล้วก็
ถ้าสมมติว่า
ถ้ากิ่งยางไปโดนเนี่ยมันก็จะลงดิน
ถ้ากิ่งยางโดนพาดอยู่ตลอดนี่ถ้าเราจับต้นยางก็จะ
เป็นสายไฟฟ้า
รู้สึกได้เหมือนกัน
ซอสเราเลย อุ้ย พี่อันนี่
อ๋อตอนนี้เขาก็กำลังจะตัดแล้วนะฮะตัดกิ่งยาง
การไฟฟ้านะ
โอ้ของนี้ก็มีแรง บ้านนี่
นี่แหละกัปตันแกจะมารักกับแม่ไหม
รักครับ
มารักมะเขือกับต้นหอมเนาะ
ครับผม
ส่วนผักยาฮันนี่ อยู่ข้างบ้าน
นี่ไม่ได้หวานอะไรแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันแล้ว
หวานเขาหวานอยู่ นี่ไงมันงอกแล้วเนี่ยต้นอะไรเนี่ยแม่ฮันนี่ ต้นอะไร
ต้นมะเขือเทศ
แล้วนี่ล่ะเนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยใบใหญ่ต้นอะไร
นี่ลูกมันยังอยู่เลย ใช่ ทำมะเขือเทศหวานมะเขือเทศลงนะคะ
หวานแล้วเนาะ
หวานแล้ว
นึกว่ายังไม่ได้ปลูก
แล้วใบใหญ่ๆนี่ต้นอะไรนี่
ต้นพริก
นี่
เพิ่งเกิดเนี่ย
ต้นพริกนี่ไงต้นพริก
ไม่รู้สิอาจจะหวานเป็นต้นมะเขือเทศหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละก็หวานลงหลายอย่าง
อ๋อ
แล้วก็จะมีสวนผักกินเองไม่ต้องซื้อนะคะเนี่ย
เนี่ยสวนผักข้างบ้านป้าฮันนี่นะครับ ก็ดินดีนะตรงนี้เพราะว่าเป็นดินมาจากกองไฟพอดีเลย
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยก็เป็นปุ๋ยอย่างดี
ทีนี้ก็มะเขือเทศเราก็ไม่ต้องปลูกไม่ต้อง
ตอนนี้ช่างก็นะช่างจากการไฟฟ้าก็จะมาดำเนินการซ่อม นะมาดูแลให้แล้วนะครับผมนะครับ
ไฟฟ้ามันเป็นอะไร
ก็เราแจ้งไปก็มาทันทีเลยนะ
แม่ดาก็บอกว่า
ไม่รีรอไม่รอ
มาแล้ว
มันน่าจะไม่ของหนูไม่รั่วนะเพราะว่าพี่เขามาแก้ให้แล้วไม่รั่วแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับผม
ไม่ จาก